ก็ต้องนำประชาชนไปสู่วิบากกรรมที่ซ้ำเติมเรามาตลอดนี้ น้องเองกลุ้มใจมาก นี่น้องเออน้องเออน้องน้องไม่ไม่สบายใจใช่ไหม ใช่ใช่ไหม พี่ทองเลยนะน้องพี่ทองรู้น้องเลยใช่ไหม
โอ้โห แล้วบอกว่ามาอยู่แล้วกูตบแย่หนัง ใจมาก
คนเรามันต้องมีคุณภาพเลยเว้ยเฮ้ย
เลยเว้ยเอ้ย
เข้าใจมา ตัวเองไม่เข้าใจสภาพเลยเว้ย มันต้องเข้าใจในความรู้สึกสมัยใหม่เลยเว้ยเฮ้ย
เลยเว้ยเฮ้ยอยู่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ไม่เกี่ยวนะเนี่ย สายตาสั้นไปมั้ง แลไม่สิ คุณนี้หุ่นไก่แซมเลยนะเนี่ย
แซมเห็นไหมอยู่มันเล็กคูดอยู่
ตาไม่มีแววเลย ผมส่งพังนะเนี่ย รักกิมีเสน่ห์นะเนี่ย เฮ้ยสายตา ดูสิ ไงว่าคุยนะพรทิพย์ได้เสียกูเลยนี่ นี่อือยังไงว่าคุยนะเนี่ยสองทีเลย
เนี่ยแต่บอกเคยเห็นมันดีเสียใจอยู่ เนี่ยเวทนาต้องอยู่กุ้งแหล่ตัวเองจะก้อนมึงต้องแหล่คนเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาแหละไม่แหล่ตัวเองนี่สำคัญว่าตัวเองอยู่ล่อแล้วไม่รู้ล่อหรือ แหล่ตัวเองแหล่จอกเสียมั้งนะ
อืมคนเข้าข้างตัวเองเสมอเลย ใช่ไหมตาไม่มีแววนะเนี่ย กูป้ากูมากูรัดกูฟังไม่คาข้อเลยเส้นเลย
นี่หรือไม่ข้อหรอกมึงเต้นว่าที่เดือนแม่ก็ตี
ใช่ไหม อันนี้น้องไม่บาดใจใช่ไหม พี่ทองรู้เลย
พี่ทองรู้ได้ยังไงว่าน้องไม่สบายใจล่ะ
แหละสีหน้ากับพี่ทองรู้เนี่ย
จะรู้เนี่ย
พี่ทองเข้าใจน้องดีนี่ใช่สิใช่ไหม น้องมาพี่ทองหรือน้องบาใจใช่ไหม น้องเองสบายใจมากค่ะเยอะ ความขวัญอาจจะเป็นไปได้ ใช่ไหม ความรักกำลังไหลก็สู่หัวใจทองแล้ว ขณะนี้วัดความถี่ความรักประมาณสี่สิบองศาฟาเรนไฮต์ เออความรักกำลังไหลก็สู่ทะเลอันดามันแล้วนี้
น้ำมัน
ได้อันดามันแล้วก็อันพบกับอันดาทราย พยายามจุ่มมันอย่างดีนะ
หนังไอ้หนังอะไรนะมึง ยังไม่ถึงเวลา
เวลาไม่เวลาก็ตักกันมาตักกูถือว่าเรื่องกินไม่กำหนดเวลา
มึงมันตกเรื่องไอ้เปรต
ไม่รู้งานจริงเปรตเดินที่มันแกงส้มรม มึงเชื่อกูทำไมผิดหวัง
หนังไอ้หนัง ทำได้ซอยมาเยอะนะ
อันนั้นแต่ซอยอย่างเดียนใจเปล่ากูดู
อะไรมึง
ยำหลกหมู
แล้วไม่ติดแม่พี่นี้
อันนั้นถ้าติดนั้นใบตองลองตายซ้ายเปล่าได้เล่งออกเรา
อะไรมึงเรา
นมโกวัวลาน
เออ ฮ่ากูเวทนากับไอ้ดวงนี่
อันถ้าเวทนาลงในหน้าแล้วก็โลกอบกิมินบักพลิกนั่น
แล้วไม่ ตุกเรื่องตุกเล่า
อันนั้นเราไว้ติดอย่างดีแล้วปลาหม้อกูดแกลบ
อันนั้นไงเนี่ย ฮ่ากูชี้ก็กับไอ้ดวงนี่
ถ้าชี้ก็กันตำนำจุ่มเขา
อะไรมึงเรา
ไก่หนึ่งนู่นแหละ
ให้รวมทุกเรื่องให้อย่างแต่เหลืออยู่ที่มึงตั้งปีแอไป
นั่นนะรวมทุกอย่างเลยใส่ตัวเดียวแล้วนำว่านลานนั่นก็เรียกว่ารวมมิตร
เออ ว่าไม่ติดแม่ดวงเออ
อันนั้นถ้าติดใบตองลองตายใส่เปล่าได้เลงออกหล่นนมโกวัวลาน
อ๋อ ฮ่าพูดสามแท่ง
แต่แต่อย่าแคบกลืนมันก่อนกูอมไปดันพร้อมที่ถึงแล้วเนาะ
อะไรมึงเรา
นมกรอก
ร้านนี้เล็กเหรอเปรตนี้ เดี๋ยวเลยไปนะ
อันถ้าไล่รู้ได้อย่างดีแล้วกลัวปริก
อ๋อ ไม่ลอยไปทางไหน
เอาทางไหนเนาะปลายทางมันเนี่ยไม่ลำบากแรงหลอกและแกงส้มปลากอดหรือ
อะไรมึงเรา
ทางออดิบ
อ๋อ กูเล่นหน้ากำกันแล้วกู
อันนั้นถ้ากำที่เอิ้นไม่รู้แต่กำจังหวัดชุมพรกำละเมนวัดว่าเพื่อน
อ๋อ เฮ้ เฮ้ยมันที่หันไปทางไหนนี่
อันทำใจหันบางไหนแล้วแม่กาอยู่ตั้งปีนี้อันนั้นช่วยแล้วเดินไม่ต้องเสียเบียร์ก็ไปปอกเลยที่บ้านนั้นท่านดิบกระใส่มันแล้วก็จุ่มน้ำตาลทรายเอา
ไอ้ได้มึงเรา
เหนียวลำ
อ๋อ เฮ้ยพ่อนะดวงพ่อนะพ่อนะ
พ่อไรกูยังเนื้ออยู่เลย
หนังไงนะ ที่นี่แต่ดวงไม่แตกเลือด
ไม่รู้ว่าขี้มันคลุกข้าวร้อนๆในแรงออกหรอ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย เล็กมันมีคุณภาพเลยใช่ไหม
นี่ไปเรื่องนี้เลยเรา ด้วยทองว่ามึงด้วยดวงว่ามึงไม่มีคุณภาพ
ไม่รู้ว่ากูได้ตวงวันก่อนกูปลิกได้แรงออกกัน ที่ตำนักเลย
ไอ้ได้มึงเรา
ภาพน้ำ
อ๋อ
ไม่อยากเสวนาเลย เสวนาคนไรถึงคุณภาพเลยอันนี้น้อง หมาบีทองชะมา
ไอ้ทองมันดัดชีวิต เนี่ยกุ้งกิ้งกุ้งขิงเนี่ยตัวเองแต่ก่อน
ไม่เกี่ยว หุ่นวันนี้เด็กพอนิดทรมานนะเนี่ย บ่อยครั้งเลยที่ท่องพาเธอขึ้นโรงแรม
โรงมาแรมวันก่อนมึงจะมาดีจะไปเยี่ยวได้หรือเปล่า
อย่าจะเล่นแล้วมัน <laughs> กูขึ้นโรงแรมไทยโฮเทลเรือเลย เลยบ่ายยิ่งไปนอนซะแล้ว กูขึ้นไปกันซะแล้วกูขึ้นไปก่อนซะแล้วกูติดลิฟต์อยู่ กูจิ้มไม่ตกจิ้มไปจิ้มมาไม่อันจิ้มกูระเบิด เห็นมันนอนสองชั่วโมงเหี่ยวเต็มลิฟต์เลย มึงอย่ากูอย่าอย่าจะบอกใครแล้ว เห็นเลยกว่าเบอร์ซึ้งเหลือเกินเลย
อ่ะ ซึ้งเหลือเกิน เนี่ยเวทนาได้เรื่องไอ้ตอกเรื่องหมูนี่ไม่นายตอกไอ้ไก่ดวงไอ้ดวงนู้น เวทนาดวงนู้นแกงส้มปลาปองต่างปอง
อ๋อแล้ว หรือไม่แกงตังปองแล้ว มันอยู่ครบแล้วแล้วเราเกลือเตอยู่ไหนแล้วนะ เนี่ยปรำทำไรเรานะ
อย่างว่าเวทนา หมูไม่น่าไอ้ตอกไอ้ตอกวันก้อนไปปลารถหยิบที่ชั่วโมงหนังเกรดอยู่เดียวดีก็ปลาอย่างรถ
อืม กูเข้าใจสภาพเลยใช่ไหมก็เขียนว่าบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงรับป่ายางแล้วกูลุ่นออกไซละ มาเริ่มกูลัวกันดู ใครรับผิดชอบละก็เขียนว่ารับป่ายางยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมยี่สิบสี่โมงคุณตะกุลุ่น
ก็รับบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เป็นหนังกว้าวหนังวันหนังคืนอยู่
กูไม่รู้เลย เงี้ยมากูคุยกันเหมือนคนกูนอนโรงแรมที่กับเปียงเมืองพระ
ก็แค่
กูนอนโรงแรมเสร็จแล้วกูปิดพัดลมไม่ตก กูขึ้นไปปิดมันควันพลัด กูตัดสินใจว่าพระอมสัตว์ลงตั้งจุกเลย เงี้ยว่าคุยกัน
เงี้ยว่าคุย
ซึ่งเหลือเกินนี่นี่น้องหมาพี่ทองใช่ไหมพี่ทองจะทำไงน้องสบายใจบ้างละเยอะเยอะแยะเลย น้องน้องแรกพี่ทองจริงๆที่ว่าน้องมาอยู่กับพี่ทองสบายใจจริงนี่น้องสบายใจมากจ้ะเยอะ น้องยอกพี่ทองนะ เมื่อคนเคยล่องลวงพี่ทองมาแล้วนะ น้องไม่หลอกลวงพี่ทองไม่โกหกพี่ทองหรอกเยอะ อนาคตอาจจะเป็นไปได้ ความขวัญมันอาจจะเป็นจริง แน่นอน เฮ้ย ขนพองมาแล้ว พอพองมาแล้วจุ่มพริกเกลือ
ไอ้ไรมือเรา
ลูกชมพู
ไหนเหลืองเป๊ะ
พี่ทองจะทำไงน้องสบายใจบ้างละเยอะควังสิพี่จะกล่อมให้เธอสบายใจยังไงล่ะ
ไอ้ยะกระโถนกระโถน
ไม่ต้องกลืนหมดแล้ว
ไอ้ยะมาจัง อันแนวไหนแนวไหน
เฮ้ยแนวความรักนะสิ
เห็นไหมแอมไม่ลุงนะ
เออไม่มีเสียงตบมือหน้าเวทีหน่อยเลยเอ๊ะจะฟังเสียงพี่ทองตบมือดังๆนะครับ เออปรากฏว่ามากไปแล้ว ขอ เออตบมือดังๆน้องความมากอันนี้ตบมืออีกครั้งนะครับ เออรู้สึกว่า ยังไม่พอดี
เอาลูกซองมาเลยนะครับ
เออ เออไม่ต้องการนะ
พี่ทองเป็นไงล่ะ วันนายโรครับ
ว่าแล้วโคศกก็ยืนปรากฏตัว
ปรากฏเดียว
ไม่ไม่ไม่พอนะครับเอาปลาจงมงมาด้วย
ไอ้ไม่ตรงกันไปเหลืองแล้ว
ฉันใส่เอ็มโกโชว์เพลงฝรั่ง ถึงจนก็ช่างนั่งมอเตอร์คาร์ ฉันใส่ฮาราไปตัดไว้ทองใส่ลิวายไปทำนาทองใส่บาจาไปเรียน ราม พี่ขี่คาวาไปเรียนพาณิชย์ เห็นไหมเห็นไหม นากาสวิสบิโดเรือนลำ ฉันขี่ปอยทุกขี่ยางสีตรวงทองสร้างไปสวนปั๊มบีเอ็มคันงามทุกน้าไม่ควาย ดวงขี่เครื่องบินไปกินกาแฟเอาลูกเอา ตู้เย็นดวงแช่ไว้แต่ลูกวาย ขอกหมูขอกวัวต้องติดแอร์กิจการเมื่อแรมีมากมายแต่น่าเสียดายเฮินไม้
บาทเดียว
ท่านี่บักกิ้งแสกเลย ทำลายอารมณ์เสมอเลยเว้ยเฮ้ย
เป็นไง แสดงว่าพี่ทองก็มีขีดความสามารถ
<laughs> ซึ่งเหลือเกินเลย
แล้วพี่ดวงล่ะ
อันนั้นของผมมีความสามารถว่าไอ้ต้องเลยอันนั้นก็ต้องแนวความรักของกูแนววงไหม
แนวแนวแนวเรื่องกิน ไอ้นั่นมึงทำไมกูโรแต่ว่ามึงสามารถอัดแป้นได้
นั่นนะเพลงกูเพลงเพื่อสุขภาพนั่นนะเพลงเพื่อละปละอนามัย
แอมนัด คนดักรองเพลงเหยียดมันอยู่มันตัวรุ่งเนี้ยว
อืมอย่าว่าคุยนะรังเกียจนักหนากับคนตัวดำเวลาเหนียวดำชอบ ลูกมังคุดทำไมไม่กินลูกเขียวๆใช่มากินลูกดำๆหัวกระดอ
ไปนู่นแล้ว <laughs> นี่มึงทำให้กูมั่นใจเลยไอ้ดวง
นั่นนะของกูเนี่ยความรัก ได้กินเรียนพันนั่งนึกทุกวันเลยเจียว ได้กินก๋วยเตี๋ยวหัวใจนมเหนียวควรนะ หากมีวันใดได้กินแกงไก่กับแกงปลา ก็คงนึกว่าในพงนั้นหนาขับแทบขาดใจถ้าน้องตำปูอย่างนี้ให้ดวงไม่กินไวๆถ้าน้องให้กินลูกนอดของโปรดก็คือลูกพึ่งลังหนึ่งก็ไม่เป็นไรดวงแทบขาดใจแล้วน้องอย่าเอาข้าวอันหนึ่งหม้ออันเอากับลูกต่อแกงปลา ก็คงนึกว่าในพุงนั้นหนาขับแทบขาดใจเบหุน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 ปนกับน้ำเคยสารกงปลาครัวแม่เอ้ยปนเลยกลายเป็นข้าวยำครับเพลงสำเร็จรูป
เพลงสำเร็จรูปแสดงว่าใช้ได้ใช้ได้
อันนั้นอันนั้นเพลงเพื่อความรู้สึกเพลงสำเร็จรูป หวานเหลือเกินโอกลวยน้ำหวานลืนนี้ บวชที่คงกินดีกว่าในไหน อย่าใช้เลยรีปอกกล้วยทันใดหยิบมีโตที่เคยใช้มาขวานง่ายชิ้นบางๆแล้วจึงเอาใส่ในหม้อนำที่นั้นนอใส่ลงไปพลาง น้ำตาลไทยตั้งอยู่ข้างๆเสร็จแล้วคลึงชังแล้วจึงตั้งลงบนไฟ ยกเหนียวมาลงจากโต๊ะมือสั่น ตัวดวงนั้นแจ้ลงทันใด ไม่ทันไรเหนียวก็พองพอดีกว่าสวดหน่วยที่ดวงนี้เคยนึ่งมาถ้าไม่หวานไม่ต้องเติมน้ำพึ่งเพิ่มกิโลวา หยิบช้อนเสียบอยู่ข้างขวาตักกินดีกว่า แม่เทพธิดากล้วยบวชชี
ยัดมันกลัวเพลงรังมันนึกว่าเพลงความรัก ออกเทพธิดากรวยบวชชี
ไม่มีทางนากูเลย ใช่ไหม
มึงนี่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 มึงร้องให้กูมั่นใจดิ
พี่ทองสะเออเราไม่ต้องว่าเลยนะพี่ทองจะทำให้น้องสบายใจเลย โอ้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  เฮีย เพลงนี้เพื่อเธอยังไงล่ะ โอ้โอ้โอ้เออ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  มือถือไม้สิมาไขว้สองนาง ยืนสบตา ผ่าแสงไฟ ตาแลจ้องโอ้ยมองถึงใจ กวางอะไร วันทองมาจัดคอนเสิร์ตเออที่คู่กวาง มาจัดคอนเสิร์ตมามาเปิดที่คู่กวางทุกนายทุกนางมากันหนักหนาสามคืนพอดี สนองศรัทธา เชิญไม่ป่า มาร่วมกันเมืองมิวสิกเออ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 ดำเนินการ มาตรฐานในการสร้างสรรค์ทางราชธานี ช่ออมรพันธ์ได้ร่วมกัน ได้จัดงานอนุรักษ์ศิลปินปักใต้พี่น้องทั้งหลาย ไม่เล่าจานเจ้าคู่กวางเอิงนครเดินทาง นุ่งนายนาง มาร่วมกัน ขอบพระคุณเออและน้องพี่มาคืนนี้ มาสร้างสรรค์ ญาติมิตรมากมายร่วมกัน ทองนั้น นางวันพาทุกตรอกทุกซอยและก็คอยก้มกราบเออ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  ทุกตรอกทุกซอยสิมาคอยก้มกราบผมยังซึมซาบ เสียหนักหนาคืนนี้หนังประถมให้ท่าน ค่อยมา ทัศนา กันหนึ่งคืนคืนต่อไป เขาได้จัดโอนหนังสวัสดิ์ ไม่คมคืนรวมสามวันเออได้สามคืนเรามาตื่น ได้ชมกันน้องสุดจิตราเออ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 แล้วก็มาคืนนี้ ทั้งน้องทั้งพี่ มาร่วมสร้างสรรค์หนุ่มๆทั้งหลายเออได้ร่วมกัน ส่วนทองนั้น ไม่เคยลืม ต่อไปนี้กูแค่อีติดแล้ว มึงช่วยแน่แนว อย่าขัดขืนแน่ต่อโลกมากันสักคืน วันมะลืน เราก็ต้มพุงวัว
เอ้ยพ่อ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 ยายนายนั่นไปไม่ออกก็อย่าปรำ
จะมานายคนอาจจะเป็นไปได้นะเนี่ย วันนี้เราไม่นี้แหลกว่าลองดีเด้อ
อืมนี่แหละว่า
เออเออเอาเถอะเขาทำอะไรกันอยู่เหรอ เออหลานสาวโอ้ลุงเสด็จนี่
โอ้ยต้องจ้าไปจ้ามาเคยมาแล้วต้อง นี่แหละที่ที่ค่อย
เออนั่งต้ม
ๆน้อย
งั้นเลยกูกี้กูกี้อยู่
นั่งต้มมันใส่มึง ค่อยตรงไหนดีดิ
เออเออหลานสาวไม่ต้องตกใจหรอกนะโอ้ลุงเสด็จแล้วทำไมลุงไม่บอกข่าวล่วงหน้าล่ะเอออย่าถึงตกใจเลยลุงมีปัญหานะเมื่อกี้เนี่ยลุงเดินทางเข้ามาในวังละ
ไม่รู้มาหน้ายู่มาแล้วจำพื้นอยู่
เออไม่ต้องตกใจเมื่อกี้ลุงเดินทางมาในวังไปขออนุญาตจากเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเจ้าเอ๊ะทำไมลุงอ้าวก็เนื่องจากว่าพี่ชายได้เรียกลุงเข้าไปพบแล้วต้องการให้พาเจ้าไปเป็นนางบำเรอเออจะพาหลานพี่นางบำเรออ้าวอย่าเพิ่งตกใจเลย จะไม่ต้องกลัวยามใดลุงยังมีลมหายใจอยู่ลุงจะยอมอย่างนั้นไม่ได้ ลุงเป็นปุถุชนที่เข้าใจดีในสภาพธรรมชาติที่ถูกต้องลุงไม่เคยนิยมชมชอบพี่ชายของลุงที่ขาดคุณธรรมและเมตตาธรรม เขาจะเป็นพี่ชายของลุงก็จริงอยู่แต่เรื่องบ้านเรื่องเมืองเป็นเรื่องของประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่เรื่องพี่เรื่องน้อง เขาจะให้ลุงพาเจ้าไปนางบำเรอลุงไม่เจ้าไม่ต้องตกใจหรอกลุงจะทำอย่างนั้นไม่ได้ลุงไม่ใช่สัตว์ ลุงเข้าใจสภาพลุงมาอยู่ในเมืองโรมคาม ข้าวปลาอาหารน้ำจากโรมคามอากาศจากโรมคามประเพณีคนจากโรมคามให้ความอบอุ่นกับลุงมาตลอดแล้วลุงจะทรยศกับคนโรมคามได้ยังไง ลุงไม่นิยมพี่ชายลุงก็มาล่วงหน้าเราจะพาเจ้าหนีขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่เจ้าละ จะพาลูกหนีไปอยู่ที่ไหนล่ะไปศึกษากับอาจารย์โคสกะที่มหาลัยแห่งหนึ่งในป่า ท่านอาจารย์โคสกะเป็นผู้ที่รอบรู้ชำนาญเข้าใจสภาพ ให้เจ้าไปเรียนวิชารัฐศาสตร์การปกครองแล้วกลับมาปฏิวัติสมัยลุงจะมาปฏิวัติพี่ชายของลุงในเมืองขายสายฟ้าแล้วเจ้ากลับมาปฏิวัติเมืองโรมคาม เรื่องพี่เรื่องน้องอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องประชาชนมันเป็นเรื่องของส่วนรวม จะเตรียมตัวไปศึกษามหาลัยที่อาจารย์โคสกะศึกษาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง โอ้ที่หนูไม่ศึกษาวิชาการที่นั่นนั่นสิ เอาแล้วนายยอดทองไปด้วยเยอะนี่นี่แสดงว่าพาผมไปศึกษาในมหาลัย
ไหนไหนว่า
มหาลัย
เขาว่ามาวิทยาลัยไม่ใช่มาลาย
เออนายยอดทองจะศึกษาวิชาอะไรต้นน้องศึกษาวิชารัฐศาสตร์ผมศึกษาวิชา นิติศาสตร์เลยโอ้จะศึกษาวิชากฎหมายครับจะเรียน ทนายทองเลย
ไอ้ยาทนายทอง
เออว่าเรียนนิติศาสตร์เออแล้วนายทอมละ
ครับผมไปแล้วเรียนได้ก็เรียนเรียนไม่ได้ก็อย่าเรียน ไปอย่ากัดเพื่อน
แล้วนายด้วงครับถ้าน้องเรียนน้องสุจิตราเรียนวิชารัฐศาสตร์ ไอ้ต้องเรียนวิชานิติศาสตร์กูเรียนวิชาลังศาสตร์ วิวิชาอะไรวะวิชาลังลังศาสตร์
ยังลังศาสตร์
ก็มีมีตีศาสตร์มีรัฐศาสตร์แต่ลังศาสตร์ไปไหนจ๊ะ กูเรียนวิชาการแน่งไหมเอาลังศาสตร์ติดตากับลองกองเป็นลังศาสตร์กอง เป็นลองกองศาสตร์ อ๋อสมัยนี้ต้องอาศัยเทคโนโลยีชาติใดเมืองใดประชาชนคนใดไม่มีเทคโนโลยีคนนั้นจะล้าหลัง นั่นญี่ปุ่นก็อาศัยเทคโนโลยีวันต่อไปนี้กูอาศัยเทคโนโลยีเรียนวิชาลังศาสตร์ติดตากับลองกองเป็นลองกองศาสตร์ ติดตาเม็ดเด้อไก่พันติดตากับนก กับไก่เตือนเป็นพันเตือน ไก่พันเทียวันใกล้ได้ไก่เตือนเทียบต้นต่อติมปาอากาศมันเป็นพันเตือน นั่นนะเสร็จแล้วไก่เตือนกับไก่มันกับไก่พันเป็นพันเตือนหนึ่งไก่พันกับไก่บานเป็นบานพัน กูติดตาแม้ต้นโนดกับต้นเปล่าติดตาเป็นโนดเปล่า ขึ้นทีเดียวได้ทั้งลงโนดลงเปล่า คนกับมันกูติดตาญาติคนเมาติดตาคนไม่เมา ไอ้ทีนั้นเลยต่อยกันเองไอ้ตอนนึงไอ้รับบานไอ้ตอนนึงไอ้นอน เสร็จแล้วคนเตียวตรองกับอีรับบานก็ติดตากันในเม็ดไอ้ตอนนึงไอ้เก้าสองไอ้ตอนนึงไอ้รับเลินทีนั้นเป็นน้องตอนนึงเป็นน้องตอนนึง ยะติดตานั่นใจเทคโนโลยีตั้งเปียเอาเถอะนั้นแสดงว่าในดวงนี้มีความคิดดีความคิดดีนะดีอย่าตุ่มมันแต่ว่าใส่ลาไม่กินดีหรอก
อันนั้นพอเลยแล้วพอเลยแล้ว
เอานั้นเตรียมตัวเดินทาง ทำใจมันตอนนี้กูติดตายญาติ เอาเดินทางไปศึกษา เตรียมตัวนี้ที่ด้านลุงจะพาไป ไปศึกษาในมหาลัยได้ตามที่ใจปรารถนา เมกะมัน ในพาตุจิตราจะข้างคาละเมกะพัน ละเจจะจัดได้ไง ในที่สุด เมฆพัด ได้พาทุจิตราหนีจากเมืองโรมคาม แน่นอนครับท่านครับที่เราสามารถที่จะอยู่กันได้แต่ครับใจนั้นโบราณว่าอยู่กันไม่ได้ มนุษย์ไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยง จะต้องถูกกักขังบริเวณ เขาดิ้นรนในแสวงหาความถูกต้อง อพยพไปศึกษาตำราวิชาการเพื่อกลับมาพลิกคว้าพลิกแผ่นดินที่เป็นเผด็จการในนครสายฟ้าและก็เมืองโรมคาม ครับฉากต่อมาครับท่าน นำพี่น้องมาพบกับเมืองเกตโกลาประเทศอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนายพูนออกติดตามข่าวประวัติของนายอาวุธ หลายวันแล้ว ข่าวคราวเป็นประการใดติดตามต่อครับผม และจากกรุงเกตโกลาในกานาเก องค์ราเมศนี่จอมกษัตริย์ รัศมี เรื่องการสอบสวนยังอาวุธนี่มาอยู่ตรงพอดี ในตอนนี้มันครบวัน นี่ตามที่เราสัญญา จะจัดแจงนี่แต่งเอกและปีเซ็กซอง แต่เรายังมองมองว่าผู้ชาย มันไร้การศึกษา ไม่มาต้มตวงตีนี่กะเลีย เสื้อกุลกาเลตำซี ไม่มีแวว โอ้สงสารลูกหวังปากกานักนานู เราสงสารหลวงพวงมากาลนักนานูจะมีคู่นอกเนื้อ ได้จากเตือเต แต่ความสำคัญนี้เรารายการลงไปแล้ว คงไม่แคล้วคลาดกันได้จนวันตาย อันคู่บุญวาสนาลำบาก อันคู่ทุกนี้คู่ยาก โบราณว่ามีมาก ละ ไอ้ช่างตายต้องเอางาได้เวลาตาย ไอ้คนเรานี่พูดไว้ต้องออกคำเพราะมันจำเป็น มันเหลือลองนี่กล่องคิดว่าปิดตื่น ต้องการคืนลงลุยได้ช่วยคุยเกะ ต้องอยู่หยุดเลยชุดแรงจากอย่าอยากเย็น ถือว่าเป็นนี่คู่ครอง ก้องตีดา ออกครบเจ็ดวันกำหนดหมายรายงานการเข้าเจ้าอาวุธ ที่เจ้าอาวุธ เป็นยังไงนายพล ข่าวคราวเป็นยังไง ว่ายังไงนายพลข่าวคราวเรื่องนายอาวุธไปได้หลายวันนะนักข่าว
ยังกำยุ่งไป <laughs> ยุ่งแต่ซื้อมาเก้ามันนี่ก็เก้าไล่เก้านี่กำลังสนใจอยู่
นั่นน่ะสิ
นั่นนั่นเก้าเรื่องลำบอนมั่งเรื่องไล่เหลือง
เอาเธอเป็นยังไง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมยังไง
คือไม่ความว่า